นบีบอกอันตะรออัลฮุฟาตัลอุราตัลอาละตะริอาอัลชาติ ยะตะตอวะลูนะฟิลบุญญาน อันนี้ก็ชัดเจนมากๆ การที่ท่านนั้นจะเห็น นะครับอุรอตัลฮุฟาตคนที่แทบไม่มีเสื้อผ้าจะสวมใส่ ยากจนข้นแค้น เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะอยู่วันๆ พากันแข่งขันกันสร้างตึกสูงๆนี่สิฟ้าคนอาหรับเลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 40-50 ปีที่แล้ว นะครับอาหรับจนส่วนมากจน ย้อนกลับไปกว่านั้นนะครับย้อนไปสัก 200-300 ปีที่ผ่านมาจนมากๆคนในทวีปในแผ่นดินอาหรับนะครับ ต้องอาศัยการบริจาคจากอาณาจักรอิสลามอื่นๆอาณาจักรออตโตมันแต่ละปีเวลามีคนทำฮัจญ์ต้องส่งเสบียงไปส่งซะกาตไปส่งซอดะกอฮ์ไปช่วยเหลือคนเหล่านี้เพราะจนมาก ส่งเสื้อผ้าไปช่วยบริจาคอะไรต่างๆนะครับนั่นคือเหตุการณ์ในสมัยก่อน ต่อมาเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาได้พบกับน้ำมัน รู้สึกจะสัก100 กว่าปีมานี่เองนะครับพบกับน้ำมันเริ่มขายน้ำมันได้เริ่มอะไรได้นะครับเริ่มพัฒนารุ่งเรืองขึ้นมา จากบ้านนะบ้านหนังสัตว์อพยพไปวันๆเริ่มเปลี่ยนเป็นบ้านตึก ตอนนี้จากบ้านตึกธรรมดากลายเป็นหอสูง และแข่งกันสร้างด้วย วันนี้ที่อิมิเรตสร้างตึกสูงที่สุดในโลกเอาวันพรุ่งนี้ซาอุเอามั่ง เดี๋ยวกาตาร์เดี๋ยวคูเวตที่จะแข่งกันมั่งแต่ละที่มีตึกสูงๆเพียบไปหมดเลย แข่งกันเรื่องความสูงไม่ได้แข่งกันเรื่องดีไซน์ ฉันจะสร้างตึกสูงด้วยรูปทรงแบบนั้นรูปทรงแบบนี้ที่ไม่เหมือนใครในโลกฉันถมทะเลสร้าง อาณาจักรใหม่ขึ้นมาเลยสร้างบ้านเมืองสร้างเมืองใหม่ขึ้นมาเลยให้ใหญ่ที่สุดในโลกอลังการที่สุดในโลก ก็แข่งกันนับยาตอวะลูนะฟินบุญญานแข่งกันในเรื่องการสร้างอาคารสูง ซึ่งก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ